สวัสดีครับช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูพามาชมนะครับตลาดค้า เมลอนครับผมนะครับเมลอน แคนตาลูปนะครับผมนะครับสวยๆนะครับผม ร้านสุรัตน์สดีฟาร์มนะครับจำหน่ายแคนตาลูปเมลอนนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าแคนตาลูปเมลอนนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมร้านสุรัตน์สิริฟาร์ม ตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผม ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับพามาดูนะครับผม ตลาดค้าแคนตาลูปเมลอนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับวงเล็บถูกที่สุดนะครับผมครับ ตลาดไทครับผมยินดีต้อนรับนะครับตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ บนเนื้อที่ ห้าหมื่น ตารางเมตรนะครับผมนะครับนี่ครับ แคนตาลูปสวยๆนะครับเมลอนสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับตลาดค้าเมลอนนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะเมลอนสวยๆครับผมนะนี่ครับ วันนี้ราคาเท่าไหร่ลูกชาย กี่บาท สามสิบบาทครับผม ราคากิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับเป็นเบอร์สวยนะครับผมนี่ครับ แคนตาลูปนะครับผมครับ สวยสดงดงามนะครับผมเยอะแยะมากมายครับผมค้าขายดีมีกำไรงามๆนะครับ บรรยากาศค้าเมลอนนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมครับทางด้านนี้ครับผมนะครับ ร้านสีฟ้าแคนตาลูปนะครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม ด้านนี้จะเป็นร้าน ก็รู้จักกันนะครับอันนี้เมลอนสีส้มนะครับ ถุงละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมครับเนี่ยตลาดค้าเมลอนที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมครับ สวยสดงดงาม สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับเฮีย ร้านสีฟ้าแคนตาลูปนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านสีฟ้าแคนตาลูปครับผม นี่ครับเจ้าของครับเฮียใหญ่ใจดีมีน้ำใจนะครับผมนะครับสุดยอดมากครับผมครับ ตลาดค้าแคนตาลูปนะครับเมลอนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ ที่ตลาดไทและวงเล็บถูกที่สุดนะครับ บรรยากาศขายดีมากเลยครับผมนะครับ เป็นถุงก็มีนะครับนี่สองร้อยแปดสิบบาท ถุงละสิบกิโลกรัมครับผมนะครับ
ความหวานช่วงนี้มันจะน้อยหน่อยนะ
โอ้กราบขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากครับเฮีย ขอเชิญได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับนี่ครับ เฮียใจดีมากนะครับผมให้เมลอนมาให้แคนตาลูปมาลูกหนึ่งนะครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์มากดแชร์ มากดกระดิ่ง มากดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันครับ อันนี้เป็นแคนนะครับแคนตาลูปสีส้มครับผมราคาถุงละสองร้อยห้าสิบบาท ตกกิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับผมถุงละสิบกิโลนะครับ ทางนั้นนี้ก็จะเป็นแคนสีส้มครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับสดสดงดงามนะครับ มีมากมายหลากหลายราคาหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์นะครับ เลือกได้ครับ เฮียเจ้าของร้านนี้ใจดีมากนะครับผมนะรู้จักกันมานานแล้วนะครับผมยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่นะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าแคนตาลูปนะครับ เนื้อเขียวเนื้อส้มนะครับ มีฟักเงินฟักทองแฟนซีตรุษจีนสารทจีนนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เจ้าของเฮียใหญ่ใจดีมีน้ำใจนะครับ ผมในระดับของแท้นะครับเฮียครับผมนะครับ เฮียน่ารักมากครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้าน สีฟ้านะครับแคนตาลูปครับผมนะครับ จำหน่ายแคนตาลูปนะครับ เนื้อเขียวเนื้อส้มนะครับผมนะครับ เมลอนสวยๆครับผมนะครับนี่ครับ เมลอนถุงละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมถุงละสิบกิโลนะฮะ สิบกิโลครับผมนะครับ เมลอนสวยๆนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับผมนะครับ บรรยากาศขายดีมากครับดูนะครับครับคนลุมเลยนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นี่ชิมกันเลยครับ ชิมกันสดๆเลยนะครับผมนะครับนี่ครับ ขายดีมากครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับทางด้านนี้จะเป็นร้านสุรัตน์สดิฟาร์มนะครับผมนะครับ จำหน่ายแคนตาลูปเมลอนครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมครับ ยาวไปยันนู่นเลยนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น นะครับสีฟ้าแคนตาลูปนะครับผมนี่ร้านสีฟ้าแคนตาลูปนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับ ทานได้นะครับผมนะครับนี่ชิมได้เลยครับผมนะครับสวยสดงดงามนี่ครับเจ้าของนะครับผมนะครับเจ้าของร้านนะครับ
ความหวานพอได้นะเพราะช่วงนี้ฝนมันตกนะบอกกันก่อน
อ่า
ผลไม้ทุกอย่าง
ใช่บอกกันก่อนเดี๋ยวหาว่าเออว่าทำไม
เข้าใจอยู่ค่ะ
เฮียปอกให้ชิมเลยนะครับสุดยอดมากครับผมนะ ชิมกันจะๆเลยครับผมครับ
ไม่หวานเลย
บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะนี่ครับ ช่องอ้วนมาลี สตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าแคนตาลูปนะครับเมลอนที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับซอยนี้ทั้งซอยนะครับผมนะครับ นี่เตรียมจัดส่งนะครับ ใส่รถมาเรียบร้อยครับผมนะครับนู่นยาวไปจนนู่นเลยนะครับ สุดซอยเลยครับผมนะครับ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับเดินชมตลาดค้าแคนตาลูปนะครับ เมลอนนะครับผมนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดนะครับผมนะครับ นี่ครับ สายขวาครับตระกูลสีแคนตาลูปครับผมนะครับจำหน่ายแคนตาลูปเมลอนครับผมนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับทั้งปลีกทั้งส่งนะครับนี่เตรียมจัดส่งนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยครับผมนะครับ นี่ครับ เมลอนเมลอนเลยครับผมนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับนี่ครับ นี่ครับผมร้านตระกูลสีแคนตาลูปนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน นะครับก็ขอเชิญได้ที่ร้านตระกูลสีแคนตาลูปนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผม นี่ครับแคนตาลูปสวยๆนะครับผมนะครับ ราคาก็สอบถามแม่ค้าได้นะครับกิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับเมลอนเมลอนเลยครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผม นี่ครับทีมงานร้าน ตระกูลสีแคนตาลูปครับผมนะครับ จำหน่ายเมลอนแคนตาลูปนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับนู่นเลยครับสุดซอยเลยนะครับ เดี๋ยวน้องอาร์ตจะเดินมาแค่แค่ครึ่งก็พอนะครับแค่ครึ่งซอยก็พอนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็น J J and J นะครับผมนี่ครับจำหน่ายแคนตาลูปปลีกและส่งครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับผมนะครับนี่ครับ ปอกให้ดูเนื้อกันจะๆนะครับ เนื้อส้มนะครับเนื้อส้มเนื้อเขียวครับผมนะครับนี่ครับ แคนตาลูปเมลอนนะครับผมร้านน้องดีมแคนตาลูปครับผมนี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมน้องดีมแคนตาลูปจำหน่ายแคนตาลูปทุกสายพันธุ์นะครับผมเมลอนนะครับผม เจพานะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับผมนะครับ ตลาดค้าเมลอนที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมที่ตลาดไทครับผมครับตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทยิ่งใหญ่ระดับโลกนะครับ ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับผม ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตะวันออกเฉียงใต้ครับผมครับ เป็นตลาดกลางค้าส่งพืชผักผลไม้ที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมครับ บนเนื้อที่นะครับ ห้าหมื่น ตารางเมตรนะครับผมนะครับ ตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ เอามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับนี่ครับ พามาดูพามาชมนะครับตลาดค้าแคนตาลูปนะครับ เมลอนนะครับผมที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะวงเล็บถูกที่สุดนะครับผมที่ตลาดไทนะครับผมนะครับตลาดผลไม้ฤดูกาลตลาดไทนะครับผมนะครับ ขายดีมากครับผมนะนี่ครับบรรยากาศ ตลาดค้าแคนตาลูปเมลอนนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผม นี่ครับร้านสีฟ้าแคนตาลูปนะครับผม เนี่ยเจ้าของเฮียใหญ่ใจดีนะครับผมนะครับนี่ครับ วิธีการทำตกแต่งครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ เตรียมจัดส่งครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์มากดแชร์มากดกระดิ่งมากดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ